เด้
เบิ่งเอื้อยได้พี่น้อง
อ มึงดูนี่เงาบ่ใหญ่ๆงามงาม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดีกินแกงเห็ดปวกนำกันเด้อ
เอิ้นเอื้อยได้พี่น้องเอ้ยจุกบักใหญ่พุ่นนะ
พุ่นน่ะ จุกใหญ่พุ่นน่ะ
ขาบักใหญ่พี่น้องตาสะอ่อน สะอ่อนแท้สะอ่อนว่าเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งพี่น้อง ป้าเห็ดปวกเหลืองพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็ดปวกเหลือง น่ะ น่ะ เหลืองพี่น้องเห็ดปวกเหลืองอเมริกาเด้อนี่พี่น้องเด้อนี่เด้ Pheng ว่าสิบ่เอามันน้อยหักสิได้เอาเนาะพี่น้องเนาะนะเป็นตุดปุดติดปีดสิเอาเมื่อ ซ่อมเอาอยู่เฮือนเนาะ เพราะว่าเฮาอัน คือเว้าหั่นแหละพี่น้อง Pheng อันบ่ได้ค่อยมีเวลาหลายบางบางเทื่อก็ไปการหั้นนะ บ่มีเวลามาหาคือเขาเจ้าตลอดเด้ นี่เด้ หลายขนาดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ยตาย จักแนวสิเว้าก็ได้หลาย หลายพี่ลึกพุ่นน่ะ อ้อมต่อพี่เลย พุ่น อยู่ในต่อพุ่นก็มีอีกพี่น้องพุ่นอยู่พุ่นเพิ่นเอาอยู่พุ่นอ้าจะแม่นหลายพี่น้อง หลายโคตรหลายโคตรหลายโคตรหลายพี่น้องเด้อค่อยสิอัน ค่อยสิง่ายออกมาเด้อ Pheng สิเอามาซ้อม อยู่บ้านเพราะว่ามัน บ่มีเวลาซ้อมอยู่นี่แหละ พอดีแกงพี่น้อง นี่รุ่นมัน รุ่นผู้ดีแกงแท้ๆซ้ำนี่ที่แท้ Pheng ก็มักดอกบานๆแต่มันบานแล้วมัน บานๆพอแล้วเนาะพี่น้องแกงแซ่บแต่ว่า เขาบ่มีเวลามาเพราะซ้ำนี้เขาก็ต้องเอาก่อนคันเขาบ่เอาคนอื่นมาพ่อเขามามื้อหน้าบ่ได้กินซะละวะ <laughs> ขอเอากันเด้อ มามาเก็บซอยกันมาพี่น้องมา เก็บเห็ดปวกอเมริกาซอย Pheng ก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสิเอิ้นเนาะ อเมริกาเฮาเพิ่นก็เอิ้นว่าเห็ดปวกนี่แหละ แต่ Pheng บ่ฮู้ว่าอัน เฮาก็เอิ้นไปซะแล้วเนาะอันไผก็พากันเอิ้นว่าเห็ดปวกเฮาก็เห็ดปวกนำกันเนาะ มาพี่น้องมา เก็บซอย นี่จุกนี่พี่น้อง โอ้ยน้ำปัก น้ำปักข่อยพี่น้อง น้ำปักหลัก เลยมาแหลกหลักโอ้ย ตัวนี้แห้งงามพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ป้าตัวพี่น้องเบิ่งดูนี่นะ พวกเจ้าว่าจังไหน พวกเจ้าว่าจังไหนงามน้ำข่อยบ่ โอเคเด้อพี่น้องเด้อเก็บก่อนเด้อขอเก็บก่อนเด้อบ๊ายบายนี่พี่น้องเมื่อนี้มาเบิ่งอันเห็ดปวกเหลืองเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งพี่น้องกำลังเกิดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เต็มตอพุ่นน่ะกำลังเกิดพุ่นน่ะ พุ่นเด้อเถิบมานี่พี่น้อง พุ่นน่ะ กำลังเกิดพี่น้องเอ้ยจุ่มตุดปูดติดปีดพุ่นน่ะ
เต็มตออ้อมเนี่ยว่าข่อยมีสามตอนี่นะข่อยเบิ่งสี่ตอเมื่อวานนี่นะ นี่มื้อนี้ก็กำลังเกิดใหญ่เนี่ยนะเว้ากับเอื้อยพี่น้องเอ้ยเอื้อยก็อยู่บ่อนหนึ่งน้องก็อยู่บ่อนหนึ่ง นี่พี่น้องเบิ่งซอยข่อยด้วยเนี่ยนะ นี่นะอืม อืม ดูพี่น้อง ใหญ่กระดอกกระเดียพี่น้องคนนะต่อหนึ่งอีกนะ พี่น้องว่าสีว่าจังไหนนี่นะสิให้เพ่งเอาบ่หรือใส่เพ่งปลาไว้ ให้มันใหญ่กว่านี้พี่น้องมันหลายแทนนี่นะ ตัวนี้เพ่งสิบ่เอาเด้อนี่พุ่นอ้อมต่อพุ่นพี่น้องแม่นเบิดแล้วพุ่นนะ ลายกระดอกกระเดีย ฮึ ฮึ คันเพ่งสิเอาเพ่งสิเอาตัวนี้บ่พี่น้อง ก็คือว่าคืออยากแต่บัดนี่ มึงขอลงลกเบิ่งก่อนโอ้ยลกออกพี่น้องเอ้ย นี่เด้ นี่เด้ โอ้พี่น้องพวมงาม เอาเนาะพี่น้องเนาะเอาจุกนี่เนาะ ขอเอาซะเนาะ แล้วก็สิอันซุมมันน้อยแห้งก็สิปะไว้เนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่ตัวนี้เพ่งเอาได้อยู่เพ่งคอซะเด้อเพ่งอยากเพ่งคอซะ ว่าสิบ่เอาแล้วแต่ว่าขอซะอยากพี่น้องเขาอยากกินแกง แกงแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งหะนะนี่เด้ นี่พี่น้องอืม อันธรรมดามันสิดอกบักใหญ่แล้วก็บานเพอเวอร์พี่น้องเอ้ยนี่ สิป้าไว้กับพอจอกกินขอบขอเอาก็น้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาซ้ำตัวตัวใดเขาเอาได้ก็สิเอาเนาะ ตัวใดเอาบ่ได้ก็สิป้าไว้ให้มันโป่งก่อน เพราะว่ามาหาเฮ็ดนี่ก็บ่ได้มีแต่เพียงมาคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ หลายคนมาลังเทื่อปลาไว้ก็บ่ได้กินจ้อยก็เจ้ามาเห็นก็เอาก่อนเบิดอีก บ่ได้กินจักหน่อยหนะความหมายนะ ก็สิเอาตัวใดเขาเอาได้ขอเอาซะเนาะ ตัวใดเอาบ่ได้เพียงสิปาไว้ เพราะว่าคือว่าวนั่นแหละเพียงบ่ค่อยมีเวลาเพียงเหตุการณ์ เมื่อใดเพียงบ่ได้เหตุการณ์เพียงก็เหตุการณ์เพียงก็บ่ได้มา พุ่นน่ะพี่น้องเรื่องเออเข้าไปทางในพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยจะมันหลาย น้องเบิ่งโตนี่พ่อมนี่ นี่เงานี่เพ่งก็สิง่ายลงเบิ่งเด้อเพ่งง่ายบ่ อืม นี่นะพี่น้องเบิ่งดูนี่ นี่เพ่งง่ายออกมา อืม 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 ออกมาพี่น้อง อ้อมต่อเลยพี่น้องเอ้ย ซองต่อยี่ลุ่มนี่ก็เต็ม อืม ให้เดี๋ยวเพ่งเก็บก่อนนะพี่น้องเด้อ